ข่าวแรกครับคุณผู้ชมอย่างที่คุณศศิพิมลได้บอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่าแน่นอนว่าเราอยู่ในช่วงของเทศกาลแห่งความสุขไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์เทศกาลที่เราหยุดยาวๆและกลับบ้านมีการเฉลิมฉลองกันแน่นอนอุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้น
ค่ะ อืม ใช่ ใช่
ที่จริงเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะฮะอยากให้อุบัติเหตุเหล่านี้เป็นศูนย์เลย
อืม
แต่เขามีการออกมาเพื่อที่จะรับรองกันนะฮะว่าทางด้านของรองโฆษกรัฐบาลเนี่ยตอนนี้แจ้งเลยว่าเทศกาลวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์หากเจ็บป่วยฉุกเฉินระดับวิกฤตนะครับคุณผู้ชมหรือว่าใครที่ประสบอุบัติเหตุสามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลและก็รับการรักษาใกล้บ้านได้เลยครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวันหยุดยาวตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเดินทางต่างจังหวัดเพื่อกลับบ้านเยี่ยมเยียนเฉลิมฉลองกับครอบครัวนะครับรวมไปถึงทำกิจกรรมต่างๆรดน้ำดำหัวขอพรญาติผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งคาดว่าปีนี้จะมีประชาชนเดินทางจำนวนมากครับและก็มักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นเป็นประจำจากข้อมูลกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภนะครับศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนสปท.ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านมาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพรวมสถิติอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เกิดอุบัติเหตุรวม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครั้งนะครับผู้บาดเจ็บอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า คน ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย รัฐบาลจึงมีความห่วงใยประชาชนนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วย ก็สามารถใช้สิทธิ์กันได้นะคุณผู้ชม ซึ่งสิทธิ์เนี่ยก็มีหลายสิทธิ์ด้วยกัน แต่ต้องบอกว่านี่คือตัวเลขของการที่เรายังไม่ได้เปิดให้ทุกคนได้เล่นน้ำนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ
ใช่แล้วกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินระดับวิกฤตเนี่ยนะคะ หากไม่รักษาทันทีมีโอกาสเสียชีวิตสูง สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ที่สถานพยาบาลทุกแห่งที่อยู่ใกล้ที่สุดเลยค่ะ เป็นไปตามนโยบายการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่หรือว่า ยูเซป นั่นเองนะคะของทางรัฐบาล โดยให้สถานพยาบาลที่ให้การรักษาเบิกค่าใช้จ่าย ค่ารักษาจากสปสช.ตามอัตราที่กำหนดค่ะ จากนั้นในกรณีเจ็บป่วยที่ไม่ใช่ฉุกเฉินระดับวิกฤต หรือกรณีที่เป็นผู้มีสิทธิบัตรทองที่ได้เดินทางไปต่างถิ่น แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล อย่างเช่นมีความดันโลหิตสูง ปวดศีรษะมาก
อืม
เกิดภาวะท้องเสียรุนแรงเป็นต้นเนี่ยนะคะ กรณีนี้ให้เป็นไปตามข้อบังคับของสปสช.ว่าด้วยการใช้สิทธิ์รับบริการสาธารณสุข กรณีที่มีเหตุสมควร อย่างเช่นกรณีเกิดอุบัติเหตุ หรือกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน ฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ระบุว่าผู้ป่วยสิทธิบัตรทองหากมีเหตุสมควร หรือกรณีอุบัติเหตุฉุกเฉิน หรือกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน สามารถเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลอื่นที่ไม่ได้ลงทะเบียน หน่วยบริการประจำ แล้วก็สถานพยาบาลที่ไม่ได้เข้าร่วมให้บริการในระบบหลักประกันสุขภาพตามมาตรา เจ็ด พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้นะคะทั้งนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในการเข้ารับบริการรักษาพยาบาลฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกนะคะ พร้อมทั้งศึกษาข้อมูลหน่วยบริการที่อยู่ในพื้นที่ระหว่างเดินทาง แล้วก็จุดหมายปลายทาง เพื่อเป็นข้อมูลในการเข้ารับการรักษาพยาบาลได้โดยเร็วที่สุดค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยด้วยโรคประจำตัวที่ต้องรับประทานยาต่อเนื่อง ควรเตรียมยาให้พร้อมเลยนะ ในการที่จะออกเดินทางไปในแต่ละที่แล้วก็มีการรักษาโรคเพื่อที่จะเป็น การดูแลอย่างต่อเนื่องเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าเตรียมพร้อมก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อให้เพียงพอสำหรับการเดินทาง สิ่งที่สำคัญเนี่ยต้องไม่ประมาทด้วย พักผ่อนให้เพียงพอก่อนเดินทาง แล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับ